สนับสนุนโดยประกันชั้นหนึ่งพี่ช้างคืนเงิน
ที่เขาพูดว่าเจ๊ขับรถซิ่งเงี้ยค่ะหนูขอคัดค้านค่ะ
คือเขาไม่ใช่เป็นคนแบบซิ่งอย่างนั้น
ความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่นำไปสู่การเสียชีวิต ส่วนใหญ่ มักพบว่าจะเกิดปัญหาในขั้นตอนการชดเชยเยียวยาผู้ประสบเหตุ เช่นเดียวกับกรณีเด็กหญิงสองพี่น้องที่ตำบลหนองบ่อ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ขับรถมอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถบรรทุก6ล้อ เสียชีวิต ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 31 ธันวาคม 2556 หลังเกิดเหตุ 2 วัน สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ ลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญกระทรวงคมนาคม จึงเกิดคำถามและข้อสงสัยหลายประการเกี่ยวกับคดีนี้
เคสของที่ตำบลหนองบ่อคือเคสของน้องน้ำหวานกับน้องพลอยที่ขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ชนท้ายรถบรรทุกที่จอดอยู่ข้างทาง ผมก็มีโอกาสได้พาผู้เชี่ยวชาญจากกระทรวงคมนาคมแล้วก็ดึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูในสถานที่เกิดเหตุหลังจากเกิดเหตุประมาณ2วันนะฮะ เราเองก็สงสัยว่ากระบวนการ ทำงานของภาครัฐเราเนี่ย พอถึงเกิดเหตุจริงๆเนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะตอบหรืออธิบาย หรือสร้างความเข้าใจให้กับคนที่เขาเสียหายหรือญาติได้เท่าที่ควร ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนวิธีการ การชดเชยเยียวยาการ ดูแลหลังเกิดเหตุเนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะทำได้อย่างครบถ้วน ในทุกกลุ่ม
หลังจากที่ทางครอบครัวได้รับเงินประกันอุบัติเหตุจากทางโรงเรียนนะครับ ก็ได้มีการเตรียมพร้อมที่จะสร้างเจดีย์และนำกระดูกของน้องทั้งสองคนมาเก็บไว้ที่บ้านแห่งนี้ครับ อุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถบรรทุก6ล้อ ตามสำนวนคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจ สรุปว่าเป็นการขับขี่มาด้วยความเร็วสูง ก่อนจะพุ่งชนท้ายรถบรรทุกที่จอดอยู่ริมทางจนเสียชีวิต แต่สำหรับพ่อแม่ของเด็กหญิงทั้งสองคนยังคงคาใจในหลายประเด็น หลังพิจารณารูปถ่ายและตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ พบว่าหลักฐานที่อยู่ในมือขัดแย้งกับสำนวนคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สงสัยการตาย ที่ว่ามาซ้อนกันเนี่ยแล้วก็ห่างจาก ท้ายรถเนี่ย ว่ามันเป็นไปได้ยังไงเพราะตำรวจเนี่ยเขาสรุปสำนวนมาว่าขับขี่มาด้วยความเร็วสูง แต่ทำไมรถเนี่ยถึงได้ชนแล้วก็เด้งออกมาอย่างนี้ได้ไงเพราะว่าล้อเนี่ยการชนแล้วก็เด้งเนี่ย ยางล้อหน้าจะต้องสัมผัส กับอะไรสักอย่างหนึ่งก็ถึงได้กระเด้งออกมาแต่ล้อหน้าเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลย จากล้อหน้าขึ้นไปเนี่ยแล้วก็มีพังแค่คอโชคบนกับช่วงบนด้านหน้านั้น แต่ท้ายเธอนี่ไม่เป็นไรเลย คือว่ามันเป็นไปไม่ได้ใครๆเห็นก็ ไม่มีทางเป็นไปได้ว่าจะต้องลงมาแล้วยิ่งมานอนซ้อนอย่างนี้ยิ่งเป็นไปไม่ได้ยังไงก็ต้องกระจาย ถ้าเป็นรถ10 ล้อก็อาจจะมุดเข้าไป แต่นี่คือมันเป็นรถ6 ล้อมันเตี้ย
ไม่เพียงหลักฐานที่พ่อแม่ของเด็กหญิงทั้งสองคนเชื่อว่าไม่สอดคล้องกับสำนวนคดี ปมสำคัญที่ยิ่งทำให้แคลงใจมาจนถึงทุกวันนี้ ก็คือเหตุใด เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานถึง1 ชั่วโมง กว่าที่พวกเขาจะได้รับแจ้งเหตุ ทั้งที่โทรศัพท์ของลูกสาวก็ยังใช้งานได้ และจุดเกิดเหตุก็ไม่ไกลจากบ้านพัก นอกจากนี้ยังพบรอยครูดเป็นทางยาว จึงยิ่งทำให้สงสัยว่าในเมื่อรถไม่ล้ม แล้วรอยครูดเกิดขึ้นได้อย่างไร
ผมสงสัยเลยแหละว่าถ้าเกิดรอยอย่างเงี้ยรถจะต้องเสียหลักหรือว่าล้มก่อนถึงจะเป็นรอยครูดอย่างนี้ แล้วอยู่ดีวิ่งมาดีรอยเบรกก็ไม่มีอะไรอยู่ดีครูด ถ้าเป็นครูดโดยที่ว่า ไม่เกี่ยวแล้วเขาไปพ่นทำไมตรงจุดเนี้ยพอก็พ่นไปปุ๊บผมถามเขาเขาตอบไม่ได้ว่าเกิดจากเพราะอะไรมาลูกผมไปชนอย่างนี้ มันยิ่งทำให้สงสัยมากเลย
พอเราดูที่เกิดเหตุมันก็จะมี เศษ วัสดุที่เป็น หน้ากากรถหรือว่าตัวส่วนประกอบของรถนะกองอยู่ท้ายรถบรรทุก เราก็น่าเชื่อว่าจะเกิดจากการชนรถที่จอดอยู่ เพราะว่าเศษวัสดุไม่ได้กระจาย ในเบื้องต้นที่ไปตรวจที่เกิดเหตุเราสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากคันเบรก ของรถเครื่อง แต่ หลังจากที่เกิดเหตุแล้วท่านผู้ช่วยท่านก็เดินทางมาก็ชี้ให้ท่านเห็นว่านี่มันมีลักษณะคล้ายรอยเบรกแต่ว่ามันไม่น่าจะใช่เพราะว่าเป็นลักษณะจิกไปในเนื้อผิวถนนเป็นลักษณะคูดลึกค่อนข้างลึกแต่พอเรายกรถขึ้นไปบนรถอีกรถร้อยเวรเพื่อจะกลับโรงพักเนี่ยเราก็เห็นว่ามันเหมือนกับมีรอย คูดของเหล็ก ใช้สำหรับเบรก
ท่ามกลางคำถามและข้อสงสัยมากมายของญาติผู้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดียืนยันว่า หลังได้รับแจ้งเหตุ ได้ดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนกฎหมาย แต่ยอมรับว่าในกระบวนการวิเคราะห์อุบัติเหตุ ไม่ได้แจ้งผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ เนื่องจากเป็นเวลากลางวัน จึงคิดว่าหลักฐานและประจักษ์พยานค่อนข้างชัดเจน
ถ้าหากมันเป็นชัดเจนอย่างวันนี้มันเป็นเวลากลางวันที่เกิดเหตุนะครับเราคิดว่าเรามีประจักษ์พยานทั้ง วัตถุพยานในที่เกิดเหตุมันน่าจะเพียงพอที่จะสามารถ ประกอบคดีได้แล้ว
เมื่อเกิดเหตุแล้วเราควรจะมีกระบวนการที่มีขั้นตอนที่มันครอบคลุมและชัดเจนมากกว่านี้ จะทำยังไงให้เกิดเหตุปุ๊บเนี่ย ซึ่งมันไม่อยู่ไกลอะไรเลยจากพื้นที่นะฮะ ในขณะที่ฝ่ายช่วยเหลือไปถึง ไม่ว่าจะเป็นหน่วยกู้ชีพหรือกู้ภัยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชันสูตรหรือตำรวจเจ้าพนักงานจะไปถึงก็ใช้เวลา เมื่อเราไปถึงที่เกิดเหตุการแจ้งญาติการแจ้งกับหน่วยงานรับผิดชอบระดับท้องถิ่นเขาไม่มีส่วนร่วมเนี่ยน่าจะต้องรีบทำ
นอกจากคำถามที่เกิดขึ้นจากการสรุปสำนวนคดี ในแง่ของการชดเชยเยียวยา ทางครอบครัวก็คิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรพิจารณาปรับปรุงในหลาย ๆ ด้านครับ อุบัติเหตุครั้งนี้ยิ่งซ้ำร้าย เมื่อพรบประกันภัย รถมอเตอร์ไซคันเกิดเหตุหมดอายุ ทำให้ผู้เสียชีวิตไม่ได้รับเงินชดเชยเยียวยา และแม้จะสามารถยื่นเรื่องเพื่อขอค่าทำศพจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถ แต่เนื่องจากไม่มีคู่กรณี หากยอมรับเงิน เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นพี่ชายจะต้องถูกเรียกเก็บเงินส่วนต่าง ทางญาติจึงไม่ขอรับเงินในส่วนนี้
อย่างกรณีนี้เนี่ย ประกันพรบประเภทบังคับเนี่ย หมดอายุไป27 วัน เพราะนั้น ถ้าตามหลักการแล้วก็คือก็ต้องไปดูที่หมวดของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถ แต่ทีนี้เนี่ยกองทุนดังกล่าวนี้ก็มีข้อจำกัดอีกว่าจะต้องไปเรียกเอากับผู้ที่ เป็นคู่กรณี ซึ่งในเคสเนี่ย ยังไม่มีการตัดสินว่า มีคู่กรณี ยังมุ่งไปที่ว่าคนที่ขับรถมาเนี่ยอยู่ในขั้นประมาทเอง เพราะฉะนั้น การที่คนขับและคนซ้อนเสียชีวิตทั้งคู่เนี่ย และเป็นญาติกันด้วยเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งว่าแล้วเขาจะไปเรียกร้องเอาผิดหรือเอาเงินจากใคร
อันนี้ยอมรับว่าเราพลาดเองเพราะเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะไม่ต่อคือเราไม่รู้ มารู้ก็คือว่า มันขาดแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเหตุการณ์จะเกิดอย่างนี้เพราะมันก็ต่อมาทุกปีเขาบอกว่าได้จะให้เขาชดเชยช่วยเหลือนะ ศพละ 35,000 เขายินยอมเขาออกให้ออกใบออกเช็คให้ได้เลย แต่เขาจะต้องมาไล่บี้เอากับเจ้าของรถเพราะว่าเจ้าของรถไม่ได้ต่อพรบ ทำให้นี่ถ้าเป็นของผู้อื่นว่าจ้างแบบเมเครื่องอะเราไม่ว่าแต่นี่คือว่าเป็นของก็พี่ชายเขามันก็ลูกหลานเราเนี่ยถ้าว่าไปรับ35,000มาปุ๊บเนี่ย รับปุ๊บแต่เราต้องควักอีก 7,000 เนี่ยแต่ละศพนะ เท่ากับ 14,000 นะอยู่ดีๆเป็นหนี้ก็อีก 14,000 อ่ะแล้วผมจะรับมาได้ยังไง
แม้ระบบคุ้มครองดูแลผู้ประสบภัยจากรถของประเทศไทย จะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ไม่มี หรือพรบประกันภัยขาด โดยตั้งกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถขึ้นมาช่วยเหลือ แต่ผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ เห็นว่ายังมีอีกหลายส่วนที่ควรพิจารณาแก้ไขปรับปรุงให้ครอบคลุม เพื่อเอื้อประโยชน์แก่ผู้ประสบภัย
การกำหนดเงื่อนไขของกองทุนทดแทนนี้ ในความคิดของผมน่าจะต้องดูว่า ถ้าเจตนารมณ์ต้องการช่วยเหลือจริงเนี่ยก็ต้อง ปลดปล่อยหรือว่ามาแก้ไขเงื่อนไขกฎเกณฑ์ตัวนี้อีกนิดนึงของเราก็ถือว่าก้าวหน้านะฮะระดับหนึ่งนะฮะ ในประเด็นที่ว่าเราแม้กระทั่งรถที่ไม่มีพรบรถที่ไม่มีคู่กรณี เราก็สามารถช่วยเหลือได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อถึงเวลาดำเนินการเองเนี่ยการช่วยเหลือเนี่ยเงื่อนไขที่ตามมาเนี่ยอาจจะต้องมามีการช่วยดูแลนิดนึงทบทวนนิดนึงว่ามันเหมาะสมหรือไม่
อุบัติเหตุนี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่า กระบวนการและขั้นตอนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์จุดเกิดเหตุ การพิสูจน์ถูกผิด รวมทั้งการชดเชยเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ อาจต้องพิจารณาแก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อผู้ประสบภัยทุกคนอย่างครอบคลุม แต่สิ่งสำคัญเหนืออื่นใด การทำพรบประกันภัยภาคบังคับ ก็ถือเป็นหน้าที่ของเจ้าของรถทุกคัน อย่างน้อยเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ก็ช่วยให้อุ่นใจได้ในระดับหนึ่ง